สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะผมจะมาเล่าเรื่องไอ้นี่เลย การที่ว่าเราโดนดูถูกหรือโดนเหยียดหยามมาเนี่ย นะ ถามว่าเขาเหยียดหยามเรามา มันดีนะ มันทำให้เราเข้มแข็งมากขึ้น แล้วมันทำให้เรามีอนาคตดีขึ้น ทำให้เราทำอะไรแล้วแต่อดทนอดกลั้น แล้วเราจะได้ดีกว่าที่เขาดูถูกเราไว้ ใครอยากดูถูกใครอยากว่าอะไรให้เขาดูถูกไปให้เขาว่าเราไป เราไม่ต้องไปใส่ใจแล้วไม่ต้องไปสนใจอะไรมากมาย คำดูถูกของพวกเขาอ่ะมันดีสำหรับเราเพราะมันทำให้เรา มีแรงทำ เพื่อลบคำดูถูกคำสบประมาทของพวกเขา เรายิ่งทำ มันดีกับเรา ถึงเราจะจน เราไม่ใช่คนรวย ไม่ใช่อะไร นะครับเราเป็นคนจนก็จริงผมอะทำงาน หาเช้ากินค่ำไม่ใช่คนรวยอะไรมากมายเลย ใครอยากจะดูถูกอยากจะว่าอะไรว่าไปผมไม่ว่า นะ เพราะไอ้คำดูถูกของพวกคุณน่ะ มันทำให้ผมอะ มีได้ถึงทุกวันเนี้ยผมมีได้เพราะคำดูถูกของพวกคุณ ผมไม่รู้หรอก ใครจะคิดยังไงนะครับ ผมคิดเฉพาะตัวผมเองผมคิดว่า เขาดูถูกเรา เพื่อให้เรามีชีวิตที่ดี ดียิ่งกว่าวันนี้ หรือพรุ่งนี้ หรือ ปีนี้ปีหน้าปีไหนเขาจะทำให้เราดีขึ้น เราจะไม่ตกต่ำ ถ้าเรามัวแต่ไปนั่งคิดกับคำดูถูกไปนั่งคิดกับว่ามันด่าเราว่าไอ้จนไอ้บ้านนอกมั่งอะไรมั่งอย่าไปใส่ใจเชื่อผม ผมเองยังไม่ค่อยได้ใส่ใจเลย เมื่อก่อนผมอาจจะคิดมากว่ามันดูถูกว่ากูจะทำยังไงวะตีมันเลยไหมอะไรเงี้ย เดี๋ยวนี้ผมไม่ได้คิดแบบนั้นแล้ว ผมคิดแค่ว่า ทำยังไงให้มีเงินทำยังไงให้ตัวเองดีขึ้น ทำดีขึ้น คำดูถูกนั้นจะย้อนกลับไปหาคนที่ดูถูกเรา บางคนเขาดูถูกว่าเราไว้แต่เขาไม่ได้ดูตัวเขาเองเลย ตัวเขาเองนั่นแหละ หนักกว่าเราหลายเท่า ผมไม่รู้หรอก ว่า มันจะเป็นยังไง ในอนาคตข้างหน้า เพราะทุกวันเนี้ย ผมทำงานเงินเดือนด้วย รับจ้าง ทำโน่นทำนี่จุกจิก วันละ100 200อันนี้มันเป็นงานจะหาก งานที่ ไม่ผิดกฎหมายเป็นงานที่ถูกกฎหมาย เราทำอย่างเงี้ยทำงานสุจริตดีฝ่า บางทีเราทำงานสุจริตบางคนเขาหาว่าค้ายาบ้า หาว่าเราค้ายาบ้าบ้าง หาว่าเรา ทำอะไรที่ว่าผิดกฎหมายทำไมเราถึงมีเงินมีอะไรเปล่าเลย ลองมาดูว่าผมทำอะไร ผมทำผมตรวจสอบได้ ผมไม่เคยทำอะไรผิดกฎหมาย ผมทำแบบสุจริต แล้วก็ เรื่องที่ว่า เวลาเราไปเที่ยวไหนแล้วแต่ ใส่เสื้อผ้าเก่าๆขาดๆมันผิดตรงไหนครับเพื่อนๆเราผิดตรงไหน ผมเองเป็นคนที่ว่าไม่ค่อยชอบแต่งตัว แต่ถามว่า ผมไม่ค่อยจะมีเงินหรอกแต่ผมมีปัญญาซื้อ ผมใส่กางเกงเก่าๆเสื้อ เก่าๆเซอร์ๆไปตลาดมั่งไปเที่ยวห้างมั่งผมผิดตรงไหนครับ หรือ ผมไปเหยียบหัวกระบาลใคร หรือเปล่า เพราะผมก็ไม่ได้ผิดอะไร ไม่ใช่ว่าเห็นคนแต่งตัวมอซอเดินผ่าน เฮ้ย สกปรกอะไรงี้มันไม่ใช่ ถึงภายนอกเขาจะสกปรกอ่ะแต่ข้างในอ่ะเขาขาวสะอาดกว่าพวกคุณอีก ทำอะไรหรือจะว่าใครอ่ะคิดก่อนนะครับ ก่อนที่จะว่าคนอื่นหรือก่อนที่จะด่าใคร ไม่งั้นคำด่าที่พวกคุณด่าคนอื่นเขาเนี่ยมันจะกลับเข้าหาตัวพวกคุณทั้งหมดเลย มีสมอง เราเป็นคนนะครับเรามีสมอง เราไม่ใช่เด็ก หรือเราไม่ใช่หมา หมาเขายังฉลาดกว่าอีก หมาเขาไม่เคยเนรคุณนะ หมาเขามีพระคุณกับคนด้วยซ้ำ เขาเฝ้าบ้าน เฝ้ารถ ดูแลคนในบ้านให้คุณด้วยซ้ำ แต่คนเนี่ยแย่กว่าหมาก็มี ผมไม่เหมารวมนะใครจะดราม่าก็เรื่องของพวกคุณผมไม่รู้ อันนี้ผมพูดให้ฟังนะ มาระบายกันดีกว่ามาคุยกันเนี่ยมาระบายกันให้ฟังนี่แหละ เขาถามว่าคนน่ะเขามีปมหรือเขามีประวัติที่ไม่ดีอ่ะ มันผิดไหมครับ หรือเขาเลือกได้ บางคนน่ะเขาไม่ใช่ว่าเขาจะเลือกได้นะ เขาเลือกไม่ได้หรอกครับ บางคนที่ว่าเขาเดินทางผิดเนี่ย เพราะเหตุการณ์มันบังคับก็ได้มันก็มี ไม่ใช่ว่าไม่มี เขาไม่ได้อยากทำไม่ได้อยากอะไรเลยบางคนเขานี่ ถือว่าเขาเรียนสูง ก็มีพอมีฐานะ แต่บาง คนน่ะ เขาไม่ได้ว่าเขาจะอยากเป็นอยากทำอย่างที่สิ่งที่เขาทำตัวให้เขาแบบติดคุกหรือติดตารางอะไรมาหรอก บางครั้งอ่ะ คนที่คุณคิดว่าดีเขาอาจจะทำให้คุณติดคุกก็ได้ ใครจะไปรู้ มันยังไง เอาง่ายๆเอาอย่างประสบการณ์ของผมเนี่ย ถามว่าผมเนี่ย เคยประวัติเสียไหมผมว่าประวัติเสีย แต่ทำไมอ่ะ ผมไม่เคยไปวุ่นวายใคร ถึงเวลาผมทำงาน ได้เงินมาเราอยากจะซื้ออะไรอยากได้อะไรเราซื้อ เราไม่ต้องไปอยากได้ของคนอื่น แต่เมื่อก่อนที่เป็นน่ะที่ผมเป็นเนี่ยเพราะเหตุการณ์มันบังคับ อย่างเมื่อก่อนผมเที่ยวอยู่กับเพื่อนน่ะ นะที่ว่าผมเคยโดนจับเนี่ยผมเที่ยวกับเพื่อนเนี่ย ผมไม่รู้หรอกเพื่อนไปขโมยของอะไรใครมา แต่ผมไปกับเพื่อนเนี่ย ผมก็ผิด กลายเป็นสมรู้ร่วมคิด โดยที่เราไม่ได้ทำไม่ได้เป็น แต่ถึงจะมีปมยังไงก็แล้วแต่ทุกคนที่เคยมีประวัติติดคุกติดตารางมาเนี่ย เขาออกมาเนี่ย เขาอยากมาปรับตัว อยากมาเป็นคนดี ถามว่าทำไมพวกคุณ ไม่ให้โอกาสพวกเขาบ้าง คุณต้องให้โอกาสคนที่เขามีประวัติบ้างเปิดใจให้เขาบ้าง เขาอาจจะดีกว่าคนที่คุณคิดว่าไม่เคยติดคุกไม่เคยอะไร ทำงานให้คุณโคตรดีเลย แต่ผลสรุปไอ้คนที่ทำงานให้คุณดีอ่ะ มันคอยโกงกินคุณอยู่ตลอดเวลา ตอดเล็กตอดน้อยแต่ไอ้คนที่มีประวัติเนี่ยทำงานต๊อกต่อยเนี่ย เขาไม่เคยโกงกินคุณเลยเขาซื่อสัตย์กับคุณเขาให้ใจคุณเพราะคุณเป็นคนให้โอกาสเขา ให้โอกาสเขาได้ทำงานให้โอกาสเขาได้มีชีวิตที่ดีให้โอกาสเขาได้ มีสิ่งดีๆในชีวิต บางคนเขาก็มีครอบครัว คุณให้โอกาสเขาแค่คนเดียวแต่เขาต้องเลี้ยงลูกเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงเมีย เลี้ยงน้องเลี้ยงอะไร มันต่ออีก5 6 7เป็น10คนก็ได้ คุณให้โอกาสคนคนเดียวแต่คุณเหมือนคุณทำบุญให้กับคน10คน คุณก็ลองเอาไปคิดกันดูนะครับ ว่าผมพูดจริงไหมผมพูดไม่เก่ง ผมพูดไม่ค่อยเป็นหรอกผมคิดอะไรได้ผมพูด ผมอยากพูดอะไรผมพูด ไม่รู้ว่าผมจะ แต่งเรื่องแต่งราวหรือจะอะไรมากมาย นะ ถามว่าความรู้สึกคนแต่ละคนนะมันไม่เหมือนกัน อย่างพวกผมเนี่ย ทำงาน เป็นคนใหม่ ทำดี ถึงไม่ได้ดีเราก็ต้องทำดีต่อไป เดี๋ยวสักวันมันก็ได้ดีเอง คุณไม่จำเป็นที่ว่าคุณต้องมองพวกขี้คุกหรือมีรอยสักว่ามันเคยติดคุก คดีนู้นคดีนี้มามันจะมาทำให้ ที่ อย่างบริษัทคุณเสียหายหรือ จะทำให้ ที่ทำงานคุณ มีปัญหา คุณอย่าไปคิดแบบนั้นคุณคิดแค่ว่าคุณได้จ้าง มนุษย์คนหนึ่งทำงาน แล้วเขาทำให้ดีกว่าคนที่คุณจ้างเนี่ย คุณก็ลองมองดู ไม่ใช่ว่าผมจะอะไรมากมายหรอก บางครั้งนะ ผมเห็นนะ ผมไม่ได้รวยนะ ผมเห็นเพื่อนหรือคนที่ผมไม่รู้จัก หรือยังไงก็แล้วแต่ เขาเคยติดคุกมา ไม่ค่อยมีใครให้โอกาสเขา ถ้าผมมีเงินนะ ผมรวยหรือผมมีฐานะนะ ผมจะจ้างพวกเขามาทำงานด้วยซ้ำ แต่ทีเนี้ยผมไม่ใช่คนรวย ผมเป็นแค่ มนุษย์เงินเดือนหาเช้ากินค่ำ บางทีหาเช่าที่หาเช่าอะไรทำไปก็ไม่ได้มีอะไรมากมาย ทุกวันนี้ผมก็ ไม่ได้รวยอะไรเลยแต่ถามความรู้สึกว่าผมเห็นอย่างผมทำงานเนี่ยผมเห็นคนที่ว่าเคยติดคุกมา มาสมัครงานมั่งมาอะไรเงี้ย ทำไมไม่เปิดโอกาสให้เขาบ้างล่ะ พวกคุณมีเงินพวกคุณมี บ้านมี ห้างมีคุณมีทรัพย์สมบัติมากมาย แต่แค่ให้โอกาสคนคนเดียว แล้วคุณไม่ได้ว่าคุณให้โอกาสเขาแล้วคุณจะเสียเป็น ล้านเสียเป็น10 ล้านที่ไหน มันไม่ได้เสียอะไรมากมาย คุณให้โอกาสพวกเขาเนี่ยคุณได้ใจพวกเขาด้วย แล้วคุณได้ช่วยคนอีกมากมาย ได้ช่วยคนอีกเป็น10 คน1 คนเท่ากับคุณช่วยครอบครัวเขาทั้งครอบครัว บางคนเขา ออกมาคุณคิดว่าบางคนเขาออกมาแล้วเขาไม่ปรับปรุงตัวอันนั้นมันเป็นส่วนน้อย ส่วนมากที่ผมเห็นนะเขาติดคุกมาแล้วเนี่ย เขาออกมาเนี่ย เขาปรับปรุง ทำตัวดีแทบทุกคน แต่ไอ้พวกที่ว่าออกมาแล้ว ซ้ำๆทำเดิมแบบซ้ำๆซากๆอันนั้นมันเป็นโดยสันดานของคน เพราะถ้าคุณให้โอกาสคนพวกนี้ คุณลองเปิดใจให้เขาสักครั้งหนึ่ง ถ้าไม่ดี ค่อยว่ากัน แต่ผมคิดเลยในความคิดผมคิดเลยว่า ยังไงก็เป็นส่วนน้อย สำหรับคนที่ว่าเคยติดคุกมา เขาได้งานเขามีเงิน เขาก็ไม่คดโกงใครเขาก็ไม่ได้ไปทำร้ายใคร ถ้าคนน่ะมันไม่มีงานไม่มีเงิน มันก็ต้องมีเหตุการณ์ที่ว่าปล้นเขาบ้างจี้เขาบ้าง อะไรบ้าง นี่แหละเพราะพวกคุณไม่ให้โอกาสคน ลองนะครับลองเปิดใจให้โอกาสเขาดู นะแล้วเดี๋ยว ผมจะมาเล่าประวัติตัวผมเองตั้งแต่สมัยเด็กๆให้ฟัง นะ วันนี้ผมแค่มาพูดให้ฟังคร่าวๆถ้าใครถูกใจหรือยังไง ก็ติดตามผมด้วยแล้วกันแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วย มีอะไรเดี๋ยวมีเหตุการณ์อะไร ยังไงผมจะเล่าประวัติตัวผมเองแล้วก็ จะพูดถึงประสบการณ์ทำงานที่เคยทำเคยอะไรที่ไม่ดีหรือดีผมจะมาให้ความรู้ เพราะตัวผมเองก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นคนดีอะไรมากมายใหม่ก่อนนี่ใหม่เด็กๆนี่ผมก็เหี้ยสุดๆอ่ะ ผมบอกเลย แต่ถามว่าทำไมทุกวันนี้ ถึงเป็นอย่างนี้ คนเรามันปรับปรุงตัวเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ให้มันดูดีขึ้น ถึงจะมีประวัติเสียถึงจะมีปัญหาอะไรแล้วแต่ เรามีความคิดของเราเอง เรามีสติ เราไม่ขาดสติสักอย่าง เราคิดจะทำอะไรเรารีบทำ อย่าค้าขายรีบทำเลย เราทำงานอันไหนที่เราชอบเราก็ทำ แล้วมันจะดีเอง แต่ผมขอแค่นี้แหละ ใครแล้วแต่แหละ คุณจะมีเงินมีทองมากแค่ไหนแต่คุณเปิดโอกาสให้คนบ้าง เพราะคนบางคนเขาไม่ได้ว่า เขาจะร่ำรวย เขาจะอะไรเขาหางานทำ เขาออกจากคุกมาเนี่ยเขาหางานทำหาอะไรทำ บางครั้งเขาไปสมัครงาน เป็น10ที่ แทบจะไม่มีใครรับเลยอย่างเงี้ย แล้วทางออกของเขาคืออะไร เท่ากับพวกคุณบีบให้เขากลับไปทำ ในสิ่งที่เขาไม่อยากทำ ในสิ่งที่ มันไม่น่าจะเกิด คุณลองทำลองรับเขาลองให้โอกาสเขา แล้วพวกปล้นจี้อะไรพวกนี้มันจะลดลง เพราะพวกคุณให้โอกาสคนพวกนี้ เขาได้แก้ตัวปรับปรุงตัว ผมเชื่อนะว่ามันจะดีขึ้น ผมไม่รู้หรอกเพราะชีวิตผมเองอ่ะ ผมก็แย่เหมือนกัน แต่ผมก็พยายามหา รายได้เพิ่มคือการขายของขาย พวกกล้วยปิ้งมั่ง พวกไส้กรอกลูกชิ้นหมึกย่างอะไรพวกเนี้ยอันไหนที่เราลงทุนได้ไม่มากเราลงทุน1,000 1,500 2,000อย่างเงี้ย เราทำมาหากินแบบเนี้ย มันก็ไม่ลำบากใคร แต่ใครอ่ะที่ชอบดูถูกคนน่ะเลิกนะครับเลิกดูถูกคนนะครับ มันไม่ดีๆหรอกครับที่ว่าคุณจะมานั่งดูถูกคนนู้นคนนี้คุณจะมาบอกไอ้คนนู้นคนนี้มัน หน้าตาเหมือนโจรบางคนเขาหน้าตาเหมือนโจรก็จริงอ่ะ แต่เขาอ่ะใจโคตรหล่อบอกเลย เป็นคนที่ดีนิสัยดีมากหน้าตาเหมือนโจร ไม่ใช่พวกหน้าตาดีอ่ะจะดีซะทุกคนนะครับมันไม่ได้ดีซะทุกคนหรอก แล้วอย่าง อีกเรื่องหนึ่ง อย่างผู้ชายเนี่ย จีบใครก็แล้วแต่หรือเขาไม่ได้จีบหรือเขาคุยกันเนี่ย ถามว่าพวกคุณสมควรไปว่าเขาไหม อย่างผู้หญิงก็เหมือนกัน ผู้ชายก็ไม่สมควรว่าผู้หญิงผู้หญิงก็ไม่สมควรว่าผู้ชายเพราะสิทธิมันเท่าเทียมกัน คุณลองดูนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไง อย่างคุณคุยเนี่ย ถามว่าผู้ชายคนนั้นมีแฟนไหมแล้วเขาตอบว่า มีแฟนแล้วครับ แล้วเขามาคุยทำไม เขาอยากมีเพื่อนเขาก็คุยสิครับ คนเราอยากมีเพื่อนอยากมีอะไรเขาก็คุยนะครับ ไม่ใช่ว่าเขาคุยแล้วเขาต้องจีบพวกคุณไม่ใช่ว่าเขาคุยแล้วเขาต้อง จีบคุณ บางคนน่ะ ที่มันคุณคิดว่าผู้ชายอ่ะมาจีบคุณแล้วบอกว่าไม่มีแฟน แต่มันอาจจะมีแฟนก็ได้ ผู้ชายส่วนมาก มันก็หวังจะจุดๆนะครับผู้หญิงก็เหมือนกัน เหมือนในสะสมแต้มอ่ะผมพูดเลย ทั้งหญิงทั้งชายเหมือนกันหมด อยากจะ เจอใครคุณคุยกันตรงๆถามกันตรงๆพูดจากันตรงๆไปเลย ถ้าเขามีแฟนเราก็ไม่ต้องยุ่งเราก็คุยกันเหมือนเพื่อนดิเหมือนเพื่อนเหมือนพี่เหมือนน้องดิ มีความสุขกว่าไม่ต้องมานั่งโอ้ยเฮ้ยเสียดายเว้ยแม่งหน้าตาก็ดีมีเมียแล้วอะไร มันไม่ใช่ คุณคุยกันเหมือนเพื่อนดีกว่ามีเพื่อนมากดีกว่านะครับ ไม่ใช่ว่า จะจีบกันแต่เขามีแฟนแล้วมาว่าเขาลับหลังหรือมาลินทากันมันไม่ดีหรอกครับ นะ ผมอะ ทำอะไรมาเยอะ เอาเรื่องชีวิต เดี๋ยวถ้านั่นเดี๋ยวผมว่างนะผมจะทำคลิป เล่าประวัติผมให้ฟังมานั่งคุยจับมือคุยกันเดี๋ยวไปเจอใน นี่ก็ได้นะครับในเพจผมอะคนเดินป่าพาเที่ยวนะเดี๋ยวผมจะ ว่างแล้วผมจะพาไปไลฟ์สดนั่งคุยกันนะครับ ไปนั่งคุยกันเลย มีอะไรมาคุยกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันไอ้พวกที่ดูถูกคนไว้นะเรามาเจอกันดีฝ่า ดูถูกทำไมครับ คุณดูถูกให้เขาเข้มแข็ง เพราะคำดูถูกของคุณอาจจะทำให้เขายืน อยู่ที่สูงกว่าคุณก็ได้ เขาอาจจะ ฮึดขึ้นมารวยกว่าคุณก็ได้ คุณคิดซะว่าสักวันหนึ่งคุณอาจจะหล่นมาเป็นแบบพวกผมก็ได้ ผมเป็นคนจนผมอาจจะขึ้นไปแทนที่พวกคุณก็ได้ โอกาสมันมีได้เสมอ ดวงคน มันจะดีจะเลวจะชั่ว มันอยู่ที่ตัวทำ เชื่อผมเถอะ ถ้าคุณดูถูกคนมากๆเขาอาจขึ้นมารวยกว่าคุณเป็น10 เท่า20 เท่าก็ได้ แล้วคุณจะมานะ นั่งเสียใจว่าโอ๊ยคุณไม่น่าดูถูกมันเลย เนี่ยเดี๋ยวไอ้คนที่ดูถูกคุณเนี่ยเขาจะมายันหน้าพวกคุณเอา ถ้าเขารวยขึ้นมาได้สักวันหนึ่งเขายืนขึ้นมาได้ก็ คุณเชื่อผมเลย โอเคครับ เดี๋ยวฝากกดไลค์ฝากกดแชร์กดติดตามกันด้วย แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาเจอกันใหม่นะครับ เดี๋ยวผมจะพามา คุยกันแบบมันๆฝัดๆมากๆผมบอกเลย วันนี้เซิร์ฟ สวัสดีครับ